รถเข้าใหม่มาอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ได้เป็นตัว Hatchback สีเทาดำบอกเลยว่าสีนี้ดูแลรักษาง่ายและหายากมากๆเลย ดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยไม่เหมือนใคร คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆเลย ราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ลดราคาจากป้ายแดงลงไปมากกว่าเกือบ สามแสน ด้วยกันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า อยากดูรายละเอียดคันนี้ติดตามชมให้จบคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะ กลับมาพบกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้ชมกันอีกแล้ว บอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะ มาเท่าไหร่ก็ขายหมด มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะคะ แล้วเข้ามาเนี่ยทีละคันสองคันเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหาแบรนด์นี้อยู่ต้องรีบเลยนะคะ รีบดูคลิปนี้เลย ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วย บอกเลยว่าบริษัทเพชรยนต์เราได้ดอกเบี้ยที่พิเศษไม่เหมือนใครแน่นอน มาเดี๋ยวเราให้ดูตัวรถกันเลย คันด้านข้างหนูเล็กนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะสำหรับเจ้า Mazda นะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่น โลพี่ๆค่ะ ไมล์น้อยมาก และรถสภาพสวยเดิมนะคะ สียังเดิมเนียนบางยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราให้ดูสภาพตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ เริ่มกันที่ไฟด้านหน้าเลยนะ ด้วยดีไซน์ของเขานะคะ ที่ดีไซน์ออกมาแล้วคล้ายๆกับทรงรถยุโรป วัยรุ่นน่ะจะชอบกันมากๆสำหรับรุ่นนี้ รถสไตล์แบบนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะมาแบบเต็มๆเลย แล้วชุดโคมไฟสวยใสมาก ไม่มีรอยแตกร้าวเลยแม้แต่นิดเดียว ด้านล่างตกแต่งโครเมียมนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบๆคันแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า รับมากับยางดันลอปนะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางยังใช้งานได้อีกค่ะ ยังยาวๆเลยนะ ช่วงล่างค่ะ อันนี้รถไม่ได้ล้าง ไม่มีสนิมเลย อาจจะมีคราบมีฝุ่นสักเล็กน้อยนะ แต่รับประกันเลยว่าถ้าล้างออกมาโชว์ออกมาสวยแน่นอน คันนี้ได้ดิสเบรกนะคะ ดิสเบรกคู่หน้านะคะ ด้านหลังเป็น drum นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวติดมา ด้านล่างมีสเกิร์ตติดมาให้ค่ะนะ มาพร้อมกับตัวกระจกพัดเดิมๆจากโรงงาน รอบคันเลย ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย ได้กุญแจเป็น smart keyless แบบนี้นะคะนี่ สำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราถอยห่างจากตัวรถนะ รถจะล็อกเลยอัตโนมัตินะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเราด้วยเผื่อบางคนที่จะชอบขี้ลืมกัน ไปดูข้างในนะ ข้างในเนี่ยคุมโทนสีดำนะคะ แผงประตูนะ หัวน็อตเดิมค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดนะ น็อตไม่มีรอยหมุนรอยไขนะคะ สีเดิมเนียนบางมากๆเลย ตัวเพจตรงนี้ก็เรียบเนียนนะคะ ไม่มีรอยนะคะ ไม่มีสะเก็ดหินใดๆทั้งสิ้น เสาบีค่ะ นี่ น็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะ สภาพนี้เหลี่ยมๆสวยๆนะคะ เสาบีของเรานะ มาดูแผงประตูนิดนึง ว่าก่อนที่จะชงมันเป็นยังไง แผงประตูก่อนชงไม่มีรอยถลอกเลยนะ เดิมๆเนียนๆแบบนี้เม็ดอาร์คคมชัดค่ะนี่รูเม็ดอาร์คฝาเดิมนะคะ ฝาเดิมรอบคันมาเลยทีเดียว เดี๋ยวให้ดูทุกประตูเลยเผื่อลูกค้าที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัด อยากจะตัดสินใจซื้อรถแต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูรถเอง อันนี้หนูเล็กเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับอีกเช่นเดิมสำหรับตัวนี้นะคะนี่ ประตูฝั่งนี้ก็ฝาเดิมนะคะ ฝาเดิมมาเลยทั้งบานแบบนี้เลย ล้อแม็กยางได้เป็นยางปีเดียวกันหมดเลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นหลังดั้มไปนะคะสำหรับระบบเบรกความปลอดภัย มาที่ดวงไฟ ดวงไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะ ลักษณะดวงไฟจะเป็นไฟแบบกลมๆนะคะ ด้านล่างเนี่ยติดตัวสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ชุดแต่งมาให้ด้วยนะ ชุดแต่งมีให้ท่อคู่ อันนี้เป็นท่อหลอกนะคะ เซ็นเซอร์ติดมาให้เลย สี่ จุดมาพร้อมกับ กล้องบันทึกหลัง เอ้ยไม่ใช่กล้องบันทึกกล้องถอยนะคะ กล้องมองหลัง ด้านหลังเนี่ยจะมีตามาด้าอยู่ตรงนี้ พร้อมกับตัวกระจกด้านหลังเนี่ยคือติดไล่ฟ้ามาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ค่ะ เสารับสัญญาณ shark fin มีให้แล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะว่าสัมภาระ ก็ได้พอสมควรนะคะ ช่องเก็บสัมภาระสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควร เพราะว่ามันเป็นรถแฮชแบ็กอะเนาะอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เหมือนพวกรถคันใหญ่ๆนะคะ แต่มีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อย กระทัดรัดใช้ง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ ไฟส่องสว่างมีให้ที่บังสายตามีให้นะคะ ให้ดูในเรื่องของโครงสร้างดีกว่านะนี่ดูหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยหมุนขันไขโครงสร้างเดิม ฝุ่นผงอะไรพวกนี้ลูกค้าอย่าไปสนใจนะ รถมันเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะคะ ต้องย้ำกันให้ฟังนะคะ เพราะเดี๋ยวบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมรถสภาพนี้เอามารีวิวได้ไง อยากให้ลูกค้าเห็นความเดิมนี่ เม็ดอาร์คของเขานะคะ อยากให้ลูกค้าเห็นความเดิมของตัวรถนะ นี่ดวงไฟก็ดวงไฟเดิมมาแบบนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งผู้โดยสารเห็นไหมห่างนิดเดียวล็อกเลยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังให้ดูตัวเบาะก่อน ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยคือใหม่มากนะ สภาพเบาะนี่คือเหมือนแทบจะไม่ได้นั่งเลย ด้านหลังแทบไม่ได้ใช้นะคะ มีหัวหมอนให้สามตำแหน่งด้วยกันนะ เดี๋ยวค่อยๆแพนอ่านี่หัวหมอนมีให้สามตำแหน่งแล้วดูสภาพดิไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะ ไม่มีน้องหมาน้องแมวไม่มีขนนู่นนี่นั่นนะคะ มากวนใจแน่นอน หรือจะเป็นแผงประตูฝั่งนี้ค่ะ หัวน็อตนะ ไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพสวยเดิมเนียนมากๆเลยคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่ะพี่ๆขาไม่ต้องไปออกป้ายแดงให้มันเสียเงินเยอะนะคะ มือสองเรามีให้แล้วนะ มามาถึงในฝั่งของผู้โดยสารกันเอ้ยขออภัยคนขับนะคะ แผงประตูฝั่งคนขับเฮ้ยทำไม <laughs> รถยังไม่ได้ทำจริงวะเนี่ยทำไมมันสวยเนียนขนาดนี้นะคะนี่ อ่ากระจกปรับไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปรับตัวหูช้างนะคะ มือเปิดจะเป็นสีเงินนะ ตัวสภาพเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วน ตัวนี้จะเป็นลักษณะของตัววัสดุบุหนัง ตรงนี้ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ใส่ขวดน้ำได้ ใดๆก็แล้วแต่ลูกค้าก็เลือกเอา หัวน็อตฝั่งนี้ค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพสวยเดิมเนียนเช่นเดิมนะคะ บอกเลยว่าเดิมมาเลยทั้งคันนะ คันนี้นะคะ นี่ตัวสติกเกอร์มอกต่างๆนะ ยังอยู่ครบชัดเจนแบบนี้เลยนะ นี่ model year อะไรของเขาเนี่ยอยู่ครบเลย หรือจะเป็นเสาบีฝั่งนี้นะ หัวน็อตก็สวยเนียนมากๆค่ะลูกค้าขาตัวเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเซ็ตระบบตัวเบาะได้ด้วย เดี๋ยวหนูเล็กขออนุญาตเข้าไปลองสตาร์ทดูดีกว่า ขอชมเลขไมล์สักนิดหนึ่งนะคะ รับประกันเลยนะ คันนี้สีเดิม เครื่องเดิม โครงสร้างเดิม และไมล์เดิมนะคะ คันนี้เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง กิโลณวันที่หนูเล็กรีวิวนะ ณวันนี้นะคะ จะอยู่ที่เท่านี้เลย พวงมาลัยค่ะ ดูสภาพดิ ไม่มีรอยถลอกนะคะ สภาพสวยเดิม multifunction สองฝั่งค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็หน้าจอเขาเนี่ยดูใหม่มากนะ ตัวเนี้ยเวลาที่สตาร์ทรถปุ๊บอะค่ะ มันจะกระดกขึ้นมา จะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลย ซูมได้ไหมอ่า โฟกัสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราขับไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะแสดงตัว อ่า เขาเรียกว่าตัวกำหนดความเร็วนะ ให้เราได้เห็นกัน มา ถัดมาบริเวณคอนโซลค่ะ สีดำนะ คันนี้คุมโทนสีดำหมดเลย ตรงกลางตกแต่งเป็นวัสดุ soft touch นะ เป็นแบบหนังนิ่มๆนะคะ อันนี้หน้าจอดิจิตอลสามารถที่จะ touch screen ได้ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นว่ามันขับรถอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัย ลูกค้าสามารถนี่เลย ชอบดีไซน์มาด้าตรงนี้แหละนะ ความปลอดภัยของเขานะ จะอยู่ข้างๆมือนะคะ ลูกค้าเลือกโหมดตรงนี้ได้เลยนะ หมุนไปหมุนมากลับไปที่ home ที่ home นี่ เลือกตรงนี้ได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้มี Navigator นะคะสำหรับตัวนี้ ปรับตัวระบบส่งระบบเสียงตรงนี้ได้เลยนะ มี option ตัวสปอร์ตให้ด้วย แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ แบบถุง ลักษณะหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกสภาพสวยเดิมมากๆนะ ตัวแอร์เป็นออโต้แบบหมุนด้วยนะคะ คันนี้สวยเดิมนะ หลังคงหลังคาก็สะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมเลยนะ ตัวบัง ตัวม่านบังแดดนะคะ มีกระจกให้ แค่ไม่มีไฟเท่านั้นเอง ไฟก็เปิดตรงนี้ก็สว่างแล้วไปเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า สำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง Skyactiv G นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย รองรับเชื้อเพลิงได้เนี่ยตั้งแต่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี สองศูนย์ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า เก้าหนึ่ง ได้หมดเลยนะ ประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ขับขี่สะดวกสบาย สมรรถนะก็ดีนะสำหรับตัว Mazda นะคะ ขับสนุกจริงๆ Mazda เนี่ยวัยรุ่นจะชอบกันขับสนุกมากๆนะ ตัวเครื่องอันนี้คือหนูเล็กสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ด้วยนะ แต่ตัวเครื่องเนี่ยจริงๆไม่ได้สั่นอะไรมาก เดี๋ยวหนูเล็กปิดแอร์ให้ดู นะมันจะได้เบาเสียงไปนิดนึงนะคะ สำหรับตัวโครงสร้างนะคะตัวโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างมาเดิมๆเลยนะนี่ให้เริ่มกันตั้งแต่ตัว แก้มซ้ายก่อนหัวน็อตแก้มซ้ายนะไม่มีรอยหมุนขันไขใดๆทั้งสิ้นค่ะโคมไฟไม่มีรอยแตกหักนะคะฝา ที่ฉีดนงที่ฉีดน้ำก็คือยังใหม่อยู่นะรถมันปียี่สิบสองอ่ะลูกค้าขารถยังใหม่มากๆเลยนะตัวนี้ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะสติกเกอร์คือจากโรงงานอยู่ครบชัดเจนนะนี่ค่ะโคมไฟด้านขวาไม่มีแตกหักค่ะหัวน็อตด้านขวาแก้มขวาก็ไม่มีรอยหมุน ในส่วนของฝากระโปรงฝาแท้ฝาเดิมโรงงานน็อตสวยน็อตเดิมนะฝาก็เดิมเม็ดอาร์คแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งลึกๆเลยนะคมมากนะคะ ตัวโลโก้ Mazda ตรงนี้บ่งบอกความเดิมของตัวรถของเขานะคะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะคะลูกค้าขาถ้าเรื่องของแรงม้าเนี่ยจะวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่เก้าสิบสามแรงม้าถือว่าไม่ได้น้อยและก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็สมรรถนะก็ดีด้วยช่วงล่างดีนะคะพวงมาลัยเมื่อสักครู่ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะขับสนุกขับสบายมากๆเลยสำหรับคันนี้คันนี้นะคะย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเลทอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้ามีเครดิตเนี่ยหนูเล็กให้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เลยนะลูกค้าขาใครสนใจคันนี้อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของแคปหน้าจอไว้เลยยังว่างอยู่นะวันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองสนใจโทรเข้ามาได้เลยถ้าเกิดว่ารีบด่วนแต่หากไม่รีบคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วบอกว่าดูคลิปหนูเล็กมาสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กันไว้ด้วยวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ